Hi Hi ค่ะทุกคน และคลิปนี้ก็คือ My Recipe Body แปลเป็นไทยในแบบของเจินก็คือ สูตรสังขารนั่นเองค่ะ <laughs> แต่ต้องบอกว่าเป็นสังขารของเจินนะคะ สูตรของแต่ละคนเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน แต่ว่าสามารถดูสูตรคนอื่น แล้วมาประยุกต์ใช้ให้เหมาะกับสังขารของตัวเองได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เจินก็เลยจะขอมาแชร์สูตรของเจิน หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณค่ะ บอกเลยว่านิสัยของเจินเนี่ยนะคะ คือชอบกิน เป็นคน enjoy eating มาก มาแต่ไหนแต่ไรนะคะ ชอบเหลือเกินพวกขนมเบเกอรี่ของหวานเนี่ย เห็นแล้วก็อยากกิน แต่ว่าเป็นคนโชคดีค่ะ ที่กินแล้วก็ไม่อ้วน เป็นเด็กผอมมาตลอดเลยนะคะ กินเยอะแค่ไหนตื่นมาก็หน้าท้องแบนราบ แต่ความโชคดีนั้นน่ะมันจบลงเมื่อตอนอายุ 30 ค่ะ กินแล้วตื่นมาหน้าท้องก็ไม่แบนอีกต่อไป แถมเซลลูไลท์ยังมาเยือนก้นนี่ห้อยย้อยเชียวค่ะ และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นที่คิดว่าฉันจะต้องออกกำลังกาย แต่กว่าจะเริ่มจริงๆก็ปาเข้าไป 33 แล้วค่ะ ก็แบบว่าขอทำใจ 3 ปีกว่าจะเริ่มมันเนาะ โอ้โห อ่ะ มา พอคิดจะกอบกู้สังขารจริงจังก็เริ่มที่นี่เลยค่ะ พิลาทิสนะคะ แล้วก็โยคะค่ะ คือนิสัยเนี่ยไม่ชอบเลย ไอ้ที่จะแบบวิ่งกระโดดหรืออะไรที่มันดูเป็นกีฬากีฬาขนาดนั้นคือไม่ไหวจริงๆค่ะ ก็เลยขอเริ่มที่พิลาทิสก่อน แล้วเพื่อนก็พอดีว่าเป็นครูสอนพิลาทิสนะคะ ก็เลยไปลองดู เอ้า ชอบเด้ชอบเลย เพราะฉะนั้นทุกคนคะ หาสิ่งที่ตัวเองชอบเราจะได้อยู่กับมันได้นานหน่อย พอเริ่มเล่นไปสักระยะหนึ่งนะคะ อะไรอะไรมันก็เข้าที่เลยค่ะทุกคน มันเริ่มจะดูดีขึ้นมาเราก็มีกำลังใจ เริ่มคิดจะสร้างกล้ามเนื้อเพิ่มอีกสักหน่อย <laughs> เอาจริงๆ pain point ก็คือตูดห้อยอะไรค่ะทุกคน อ่ะ ไป weight training สิคะ ไปเลยค่ะต้องบอกว่าช่วงที่มันแบบฟิตเวอร์กำลังใจดีกำลังใจมาเล่นแล้วมันเห็นผลแล้วก็ไม่รู้ว่าท่านทำไปได้ยังไงเนี่ยนะคะ ก็คือจะเล่นทั้งสองอย่างเลยค่ะ ควบคู่กันทั้งพิลาทิสแล้วก็ weight training สลับกันประมาณ 3-4 ครั้งต่อสัปดาห์เลยค่ะ โอ้โห มัน work มาก work จริงๆ ร่างกายนี่เปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ โอ้พอกลับไปดูเนี่ยก็ไม่รู้ว่าฉันผ่านจุดนั้นไปได้ยังไง <laughs> ปรบมือให้ตัวเองหนึ่งครั้งค่ะทุกคน ต้องบอกว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่แฮปปี้มากกับร่างกายของตัวเองนะคะ เพราะว่าเราได้ประโยชน์ทั้งจากการเล่นพิลาทิสและก็เวทเทรนนิ่ง ซึ่งมันต่างกันค่ะ พิลาทิสเนี่ยก็จะได้ความยืดหยุ่นแล้วก็บริหารกล้ามเนื้อมัดเล็กๆที่เราไม่ค่อยจะได้สนใจน้องเขาอะนะคะ ให้เราได้แบบ เฮ้ยแข็งแรงขึ้นแล้วก็ใช้งานได้ดีขึ้น สามารถใช้ชีวิตในประจำวันได้ดีมากขึ้นค่ะ แต่มันจะไม่สามารถช่วยสร้างกล้ามเนื้อทำให้ก้นเราเด้งหรืองอนได้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องไปเวทเทรนนิ่งนะคะ เพื่อที่จะปั้นหุ่นอย่างที่เราอยากได้ได้ค่ะ และนี่ก็ช่วงปังปุริเย่ค่ะ <coughs> เสียไม่ไหว ไป และอุปสรรคของการรักษาสังขารให้มันอยู่ยงคงกระพันเนี่ยนะคะ นั่นก็คือเรื่องของความสม่ำเสมอเธอ การมีวินัยการเอาชนะใจตัวเองแล้วก็ความขี้เกียจของเราเองนี่แหละค่ะ ช่วงโควิดเนี่ยเจินเองก็มีแบบวูบวูบหายหายไปบ้างเหมือนกันนะคะ แต่ก็พยายามที่จะออกที่บ้านเพราะว่าไปยิมไม่ได้ แต่ว่าตอนนั้นน่ะโชคดีอีกอย่างนึงคือไม่อ้วนเพราะเครียดงานไม่มี <laughs> ปะโถ เราก็เลยอาจจะไม่ได้อ้วนขึ้นมาสักเท่าไหร่ แล้วก็เลยสามารถที่จะเมนเทนร่างกายของเราได้อะนะคะ แต่ว่าอาจจะค่อนไปทางผอมสักนิดนึง ยังไม่ค่อยมีเชฟสักเท่าไหร่ พอหลังจากโควิด เราก็กลับมาปั้นหุ่นของเราต่อค่ะ ปั้นไปสักพัก ความย่ามใจของเรามันก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วค่ะสูโอ้โห กินไม่หยุดฉุดไม่อยู่แล้วจะแม่ แหมมันเป็นช่วงเวลาของการเฉลิมฉลองอะเนาะ เฉลิมฉลองเลยป้ายไปซะหน่อย จนป่านนี้ยังกู้กลับมาไม่ได้เลยค่ะทุกคน <laughs> ตามใจปากไปหน่อย ก็อย่างที่เห็นนะคะ ตอนนี้ก็เลยอยู่ในช่วงกอบกู้ร่างคืนสู่สภาพเดิมให้ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้เราไปออกกำลังกายกันเหมือนเดิมนะคะ ตามรูทีนเลย แต่ว่าวันนี้นี่ขอแอบแชร์นิดนึงค่ะ มันมี2แบบค่ะทุกคน บางคนก็เลือกที่จะกินก่อนออกกำลังกาย หรือบางคนก็คือคล้ายๆเจินก็คือจะไม่กินก่อนออกกำลังกาย เพราะว่าจะรู้สึกว่ามันจุกนะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เจินทำก็คือบางทีเจินก็ทานนมขวดเล็กๆบ้างค่ะ หรือว่าอย่างนี้นะคะที่กำลังทำอยู่ก็คือว่าเจินไปซื้อกล้วยค่ะ เจินทานกล้วยน้ำว้านะคะ วิธีการก็คือ หั่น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 พอสุกได้ที่ไม่งอมจนเกินไป เราก็ต้องแยกน้องออกมาเป็นลูกๆแบบนี้ค่ะ ห่อด้วยกระดาษนะคะ จะใช้กระดาษทิชชู่หรือว่าจะใช้กระดาษที่เป็นกระดาษห่ออาหารก็ได้นะคะ ห่อแยกน้องเป็นอันๆค่ะ แล้วก็แช่เอาไว้ในตู้เย็น อย่างในคลิปนี้นะคะจนผ่านไปตั้งประมาณแบบอาทิตย์หนึ่งอย่างต่ำแล้วอะคือทานแบ่งทานค่อยๆทยอยทานวันละลูกวันละลูกวันละลูกได้เลยนะคะ ก่อนทานอาหาร ก็คืออันเนี้ยเป็นสภาพแบบ7วันแล้วอะน้องก็คือยังอร่อยแบบยังอยู่สภาพเหมือนวันแรกที่เรากินอยู่เลยนะคะ อันนี้ก็อยากจะมาแชร์กันนิดนึง ก่อนที่จะไปออกกำลังกายกันค่ะ ไปค่ะ ตอนนี้จันออกกำลังกายด้วยเวทเทรนนิ่ง 2 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ กำลังจะพยายามให้กำลังใจตัวเองและเพิ่มเป็น 3 ครั้ง และก็กลับไปเล่นพิลาทิสด้วยค่ะ เพราะว่าตึงเหลือเกิน แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะคะ จันก็ยังแฮปปี้กับร่างของตัวเองกว่าเมื่อก่อนตอนที่ไม่ออกกำลังกายมากเลย เพราะว่าชอบความมีกล้ามเนื้อค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็น <coughs> กล้ามเนื้อที่มันแบบว่าแน่นๆอวบๆสักนิดนึงอะนะคะทุกคน แต่ก็ยังชอบกว่าเมื่อก่อนนี้ที่แบบว่าผอมแห้งไม่มี curve ไม่มี shape นะคะ ตอนนี้ชอบในความแบบดูเป็นนักกีฬาดูไม่ผอมแห้งแรงน้อยที่สำคัญ ก้นค่ะก้นไม่ห้อยย้อยแล้วนะจ๊ะ แถมยังเด้งปึงปังสุดใจอีกด้วยค่ะ <laughs> ขายของซะหน่อย แต่ก็คือไม่ต้องเด้งปึงมากกว่านี้แล้วนะ คิดว่าพอแล้วล่ะ น่าจะพอแล้วนะเจินพอก่อนอะที่เล่ามาทั้งหมดนี้นะคะ คงเห็นแล้วว่าเรื่องกินเนี่ย มันเป็นปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมาก ที่มันจะมีผลกับรูปร่างของเรานะคะ ซึ่งเจินบอกเลยว่าเจินไม่ใช้วิธีอด ไม่งด แต่ว่าเจินใช้วิธีลดและเลือก และนี่ก็คือเมนูที่เจินเลือกกินในวันนี้ค่ะ ไป มาเลยค่ะทุกคนคะ และเมนูของเราในวันนี้ก็คือทะดา เนื้อริบอายนั่นเองค่ะ แหมมีผักสักหน่อยนะคะ เราจะได้ถ่ายคล่องรึดปรืดรึดปรืดนะคะ <laughs> นี่คือมะเขือนะคะ หรือว่าจริงๆจะใช้มะเขือเทศก็ได้นะคะ แล้วก็แครอท อันนี้เป็นแครอทออร์แกนิกนะคะ เป็น baby แครอทนั่นเองค่ะ จะเอามาหั่นหัวหั่นท้ายแล้วก็ล้างให้สะอาดนะคะ แครอทของเราก็จะต้องแบบว่าถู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 สักนิดนึง เพราะว่าน้องขึ้นมาจากดินนะคะเธอ จนใช้วิธีต้มก่อนค่ะ เอาแครอทไปต้มให้สุกดีก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะได้เบต้าแคโรทีนที่เยอะมากขึ้นค่ะทุกคน ส่วนมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศค่ะ อันนี้จันก็จะเลือกลูกที่มันแบบว่าเริ่มที่จะ ฉ่ำไปสักนิดนึง เราก็ตัดออกนะคะ แล้วก็หั่นค่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ แป๊บหนึ่งนะ คือหั่นด้านในดีอะ ด้านนี้แล้วกัน ไป <laughs> หั่นสักหน่อยเตรียมเอาไว้นะคะ แครอทของเราก็จะสุกพอดีทีนี้ก็ย่างเนื้อสิคะทุกคน ซับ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 ให้แห้งนะคะทุกคน แล้วส่วนประกอบของเราก็มีแค่ 2 อย่างเท่านั้น โรยเกลือ โรยเกลือค่ะ แล้วก็พริกไทยดำ ใส่ไปเลยค่ะ ฉ่ำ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  กดกดให้เข้าเนื้อหน่อยนะคะ ทั้งสองด้านทำเหมือนกันเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้น้ำมันมะกอกแล้วก็เนยสักนิดหนึ่งนะคะ พอกระทะร้อนเทน้ำมันมะกอกให้เคลือบกระทะสักนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าเนื้อของเรามีมันมาก ก็ใช้เนื้อมันของเราได้เลยค่ะ ฟังเสียงสิคะ มันช่างผ่อนคลายเหลือเกิน กลับด้านสักหน่อย อยากจะบอกทุกคนว่าถึงตอนนี้กลิ่นมันดีมากเลยค่ะ ใส่เนยลงไปเพิ่มความชุ่มฉ่ำนะคะทุกคน ใส่กระเทียมลงไปค่ะ และก็ตามด้วยแครอท พอได้ที่แล้วประมาณ คือแล้วแต่ความหนาของชิ้นเนื้อนะคะ ถ้าหนาประมาณ 1 เซนเนี่ย ด้านละ 1 นาทีก็กลับได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราเอามาพักไว้ก่อนนะคะ ตอนขั้นตอนพักไว้นี่สำคัญมาก เราต้องพักเนื้อเพื่อให้มันคลายความร้อนค่ะ แล้วมันก็จะชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำนะคะทุกคน ระหว่างนั้นเราก็เอามะเขือเทศมาผัดผัดผัดสิคะ แป๊บเดียวสุกแล้วค่ะพี่น้อง และนี่คือความชุ่มฉ่ำที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ เธอเด้อ น่ากินใช่ไหมล่ะ สูตรของเจินเจินจะไม่ราดซอสอะไรทั้งสิ้นนะคะ เพราะเจินถือว่าปรุงรสด้วยเกลือกับพริกไทยแล้วนะคะ แล้วก็เอาน้องๆผักที่เราผัดไว้มา ราดหน้า และจานนี้ โอ้ย สุดฟินค่ะทุกคน นี่แหละค่ะ คือโปรตีนเนื้อเนื้อเน้นๆนะคะ เสริมด้วย ไฟเบอร์ วิตามินแร่ธาตุที่สำคัญนะคะ อาจจะมีแฟตนิดหน่อย พออภัยให้กันได้แหละเนาะ